สุผู้สุคนคือเก่าช่วงสายๆมาพี่น้องมา มาเป็นคนดังมื้อนี้มาเป็นคนดัง อืมมาก่อไฟนึ่งข้าวเฮ็ดกับข้าว กินนำกัน มีหยังก็แบ่งปันกัน ผมเอิ้นพี่น้องกินพี่น้องก็เอิ้นผมกินนี่แหละครับปฏิสัมพันธ์ที่ดี การเป็นมิตรที่ดี มาพี่น้องมาเดี๋ยวเป็นคนดังก่อน นี่ฟืนน้อยฟืนแห้ง มาเดี๋ยวผมก่อไฟก่อนครับเป็นคนดังหนึ่งเขาเฮ็ดกับเขา แล้วก็เป็นสามีที่ดีด้วย <laughs> ยาวไป อันนี้แม่นปลาที่เราไปหามาครับพี่น้อง เราสิเอามาป่น ตอนแรก เอาไปแช่น้ำแข็งไว้มันมันแข็งมันจับโตก็เลยมาแช่น้ำก่อน เพื่อสิเอาไปป่นปลากับบ่มีตัวใหญ่ดอกครับโตซ้ำฝ่ามือแน่ก็มี มีปลานิ่นมีสารพัดปลาแล้วครับเฮาสิป่น ไปย่าไปน้ำกัน แช่ไว้ก่อน ให้มันละลายน้ำแข็งจังหน่อยไปย่าไปครับไปนึ่งข้าวก่อน ก่อไฟเสร็จเรียบร้อย ต้มกาแฟให้แม่บ้านเรียบร้อย ตั้งหม้อครับ นึ่งข้าว ถ้าปลาที่เฮาไปแช่น้ำ น้ำแข็งละลายก็จังเอามาปิ้งหรือเอามาทอดป่น ปะ เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง เขาเตรียมเป็นเทียมเรียบร้อยครับพี่น้อง มีกระเทียม มีหอม มีบักพริก อันนี้ปลาที่เขาสิป่นครับ เตรียมเรียบร้อย ถ้าเขาในหัวสุก ลงมือเลยครับ ไป อันนี้ว่างไว้ก่อน เขาขึ้นแล้วครับพี่น้อง ปีนก่อน
ดูตัวแม่กินไป
โอ้โอ้ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ เขาขึ้นยังไงอ่ะ
ยกขวดออกก่อน
มายกหม้อให้หน่อยดิ
ใส่ขวดก็เที่ยง
มีอุบัติเหตุน้อยนึงเกือบไม่ได้กิน เขาปีนเรียบร้อยแล้วครับ มาทาข้าวสุก ทาข้าวสุก มาปิ้งกระเทียมหอมกับพริก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง ปิ้งกระเทียม ปิ้งหอม ปิ้งบกพริก อืม เหลือปลา เดี๋ยวลงไปทอดครับ มา ถาเบิงเมนูป่นปลานิ่นน้ำกันครับ
เพราะอันอันสลีปย้อนหลังนี่ได้บ่หมู เพิ่งสลีปย้อนหลังได้บ่
มาพี่น้องมา หนึ่งเขาเรียบร้อย ใส่เขาก่อน เขาห้อนเขาห้อน โอ้ ใส่เขาครับพี่น้อง กินเขาห้อนๆจังแซ่บ เมนูที่สอง ทอดไข่ครับ ใส่ลงไป แล้วแต่ผู้มักดอก คน น้ำมันเขาตั้งไว้แล้วครับ กำลังห่อน เมนูง่ายๆพี่น้อง ไข่เจียวไข่เจียว รสชาติดั้งเดิม แล้วแต่สีปรุงเอาดอก <laughs> เนี่ยมันกินง่ายครับแม่นไข่เจียวนี่แหละพี่น้อง มีไข่เจียวมีปนปลามันเนี่ยกับลวกผัก ไป เดี๋ยวทอดไข่ก่อนครับ จะข้าว น่ากินไหมครับไข่เจียว ไข่เจียวไม่ได้ปรุงไม่ได้ไม่ได้ ทรงเครื่องนะครับไข่เจียวบ้านๆอืม หิวข้าวบ่ครับพี่น้องมาเด้อครับ อืม ถ้าให้มันมันแห้งจักหน่อยจะเอาขึ้น เสร็จไปอีกหนึ่งเมนู อันนี้ปลาที่เราเตรียมไว้ครับพี่น้องเอามาลงทอดเลย ถ้าปนถ้าปน ถ้าปลาสุกเอาขึ้นก็จังไปแกะลง ครกปนได้เลยครับ มา
จะหยอกตัวนึง
เอาลงครกเรียบร้อยพี่น้อง
อยากจะเฮ้ย
มาตำ ทาปลาสุก
มาข้างกันมาไม่ได้กันกันนะ
ตำเสร็จแล้วครับ รอปลามาใส่
เดี๋ยวเบี้ยเด้
เอาขึ้นมาจากกระทะแล้วครับพี่น้อง ปลา สี่โต งามๆ เอาตำพริกไว้ที่เรียบร้อยแล้ว แกะปลาลงไปครับบัดนี้ แล้วแกะปลาใส่เป็นที่เรียบร้อย ตำเลยพี่น้องตำตำให้มันเข้ากัน สุดท้ายความสำเร็จก็มาถึงสำเร็จครับพี่น้อง เรียบร้อยเป็นด้วยดีครับทำเองปรุงเองกินเอง แต่ว่ากินหลายคนพี่น้อง นี่ครับเมนูที่เฮา รังสรรค์ขึ้นมา ป่นปลาครับป่นปลานิ่น แล้วก็มีไข่เจียว ที่เฮาทอด แล้วก็มีลวกผักครับ เป็นผักเป็น ผักกระเจียว อืม โอ้ผักกระเจี๊ยบว่ามันกระเจียวกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ อืมแล้วก็มีชะอมครับเอาลวกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หน้าตา ก็สิประมาณนี้ครับกินกับป่น มาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับมีข้าวเหนียวข้าวเจ้า เรียบร้อยครับ กินข้าวน้ำกันพี่น้อง แซ่บๆน้ำกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อย รังสรรค์เมนูเห็ดแล้วก็เฮ็ดให้เบิ่ง อืม เครื่องปรุงกับบ่มีหยังหลายนะครับผงชูรสน้ำปลาปลาร้า อืม หอมกระเทียมพริก ปลาที่เราไปหามา ด้วยความภาคภูมิใจพี่น้องเฮ็ดแล้วแล้วก็มากิน มากินข้าวน้ำกันครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คันมักคลิปแนวนี้ คันมักคลิปหากินก็ถ้าเบิ่งอีกครับว่าผมสิพาไปหาอยู่ไสไปหาอีหยัง ฝากติดตาม นำเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้กันครับปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดี ให้กำลังใจกัน นั่นล่ะสิ่งดี ไปพี่น้องสวัสดีครับ